เรา สีชมพูเราไม่รู้จะช่วยตัวเองยังไงแล้วล่ะ เราช่วยเขามาสองรอบแล้วอ้าว ปรบมือนักกีฬาหน่อยครับ เดี๋ยวไปรับของเอาเดี๋ยวให้ทีมที่รองชนะเลิศไปรับก่อนเอาไปเลยลูกเดินไปเลยครับเดินไปเดินตามมาไปเลยเดินตามไปเลยแล้วมานั่งที่เดิมนะครับรับเสร็จแล้วมานั่งที่เดิมนะลูก เอาไปนั่งที่เดิมเลยครับไปนั่งที่เดิมเลยนะที่เรานั่งตรงไหนนั่งตรงนั้นเลยนะ เอาไปทีนี้โอ้สุดยอดเลย นั่งลงนั่งลงนั่งลงต่อไปปไหนปหนึ่งอันนี้ปสองปหนึ่งลุกขึ้นมาปหนึ่งลุกมา โอ้ปหนึ่งตึงเลย ไม่ยอมสู้ปสองแล้วปหนึ่งคลากันนะปสองลุกมาปหนึ่งเล็กเกินไปปสองมาอยู่แถวนี้เดี๋ยวสองแถวเลยปสอง เอามาแถวเดียวแถวเดียวพอแถวเดียวพอแถวเดียวพอแถวนี้นั่งก่อน ไปแถวเดียวพอ ได้ยังเท่ากันไหม เท่ากันไหม เอาเถิบมาตรงนี้เถิบมาตรงนี้ เอาขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกเดินหน้ามาอีก ต่อเลย <laughs> ประกวดเลยใช่ไหมแต่เราเนี่ยจะเล่นกับน้องเราโตแล้วเล่นน้องน่าเกลียดแล้วทีนี้ ปัญหาก็คือว่ายกส่งข้ามศีรษะไปยกส่งไปส่งไปส่งไปเอาส่งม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 ารับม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 า รับมารับมาถึงคนสุดท้ายทีนี้ลอดวางขาข้างล่างไปลอดกลางขาออกกลางขาออกกลางขาออก ส่งไปรับไปส่ง เอามือลงเอามือลงลูกโป่งชี้หน้าอก1 2 3แล้วส่งเลยนะพร้อมยัง กองเชียร์พร้อมยัง ตอบปรบมือให้น้องหน่อยเอาละ ใครคิดว่าทีมสีชมพูจะชนะปรบมือ โอ้โหสุดยอดเลยยาย่าหนึ่งในนั้นด้วย อ้าวใครคิดว่าทีมสีเหลืองเรืองรองจะชนะปรบมือหน่อยโอ้โหยาย่าเล่นสองทีมเลย ยาย่าเล่นไม่ขาดทุนเลยอ้าวพร้อม หนึ่งกองเชียร์เชียร์ได้นะสองสามเอาเลย เอาละเอาละ สูสีสูสีสูสีเลยเอาละเอาละเอาละ ฮะ เมื่อกี้ไม่มีกล้องถ่าย มันสูสีมากเลยนะใช่ไหม แข่งใหม่ดีไหม โอ้ครับโอ้เจ้าโหใจอย่างกับแม่น้ำเลยเอาไหมเอามือแตะไหล่ไว้ยังสิเอามือแตะไหล่ไว้เอามือแตะไหล่ไว้ โอ้โหอเลิศนะดูช่วงหลังเนี่ยอ้าวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลากางขาไว้เล็กน้อย เพื่อการเตรียมพร้อม พร้อมแล้วเอามือลงเอามือลงพร้อมแล้ว1 2 3แล้วส่งเลยนะ กองเชียร์เชียร์ได้เลยชอบสีไหนชอบกลุ่มไหนพร้อม 1 2 3เอาเลย เอา หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อนโอ้โห ทีม สีเหลืองเต้นมากสีเหลืองเต้นมากเลยกลัวไม่ได้พร้อม ไม่ กลัวจะไม่ได้บ้านพร้อมหนี้สินเลยส่งเลยเอามือแตะไหล่ก่อนเอามือแตะไหล่ก่อน ขึ้นข้างบนก่อนนะขึ้นข้างบนก่อนแล้วค่อยลงล่างกางขาไว้กางขาไว้ ขึ้นบนก่อนเมื่อกี้บอกให้กางขาไงเลยลงล่างเลย เอามือลงไปข้างบนก่อนแล้วค่อยลงข้างล่างโอเคไหม พร้อมโอ้โหธิดาปอเทืองลุ้นอย่างแรงเลย1 2 3ไปเลย เร็ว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 